โลกนี้มีมาก่อนผู้คน แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใด
ถ้าเงินหมื่นแสนล้านถูกพลานไป
จะสร้างอาวุธมายัดใส่มือคน ควันนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล
พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไร
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร
ได้มอบหมายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นแกนกลางในการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัยและหน่วยงานภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง จัดตั้งเป็นคณะอนุกรรมการตลอดจนชาวต่างประเทศเกิดความมั่นใจในศักยภาพของหน่วยงานต่างๆ
ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน มีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติของประเทศไทยในภาพรวม นโยบายที่วางไว้ จึงขอให้หน่วยงานที่เข้าร่วมการฝึกซ้อมการตำรวจแห่งชาติ ที่เป็นแกนกลาง ดำเนินการฝึกซ้อมในครั้ง
อากาศยานนะคะของเราเนี่ยที่เป็นส่วนของพิธีเปิดสัญลักษณ์ในวันนี้นะคะที่อยู่บริเวณหน้าประพิธีค่ะ
ฟ้านี้มีโอกาสเป็นหนึ่ง
เมื่อคนคำนึงถึงการเสียสละ
เราบรรพชนพลีชีพแลกมา
ต้องเสียน้ำตาเลือดเนื้อไปเท่าใด
แผ่นดินยามมีคนคอยอยู่แย่
ระสำย่ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ถึงเวลาต้องรวมแรงร่วมใจ
ห่วงแผ่นดินไทยด้วยหัวใจยุติธรรม
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
เป็นหนึ่งเดียว ขวานที่ไม่มีด้าม นำไปใช้ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแบ่งค่า
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย
ไท
ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ใต้รูมอกปีตอสุงากุนุงลาโอสุมาตอ อีกานอทะเลลารุมปิโต โดดานอทะเลลารุมปิโต แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใคร ควานเอ่ยควานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ควานที่ไม่มีด้ามนำไปใช้ย่อมไร้พลัง
คนไทยไม่เคยแบ่งค่า
ไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดยังเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย
ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทย
มาสร้างฝันวันใหม่ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ให้ควานไทยใจหนึ่งเดียว
ควานนี้มีมาก่อนเราเกิด
คือสิ่งประเสริฐที่มีบ้านเป็นของตน
ที่แยกไปทำไมไร้เหตุผล เราล้วนเป็นคนเป็นประชาชนไทย แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่ และซ้ำย้ำแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ
ปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัย SAREX สองพันสิบสี่ ที่หน่วยบินตำรวจค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเริ่มต้นขึ้นทันทีตั้งแต่ช่วงเช้าโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหารหน่วยแพทย์พยาบาลหน่วยกู้ชีพและอาสาสมัครจากมูลนิธิต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนและทีมเดี่ยวข่าวเจ็ดสีร่วมวางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่สมมุติขึ้นโดยมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการบินพลเรือนระหว่างประเทศเป็นเจ้าภาพในการจัดฝึกครั้งนี้ ทันทีที่ทราบว่ามีอากาศยานประสบภัยเครื่องบินค้นหาหรือหน่วย search จะเข้าไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุที่ได้รับแจ้งจากศูนย์บัญชาการที่ท่าอากาศยานบ่อไพร่เพื่อค้นหาและระบุพิกัดจุดเกิดเหตุที่ชัดเจนก่อนจะส่งพิกัดไปยังหน่วยปฏิบัติการให้เข้าถึงจุดเกิดเหตุด้วยเฮลิคอปเตอร์อย่างแม่นยำเพื่อนำส่งเจ้าหน้าที่ประเมินสถานการณ์และทำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวเมื่อลานจอดแล้วเสร็จจะให้ทีมแพทย์พยาบาลและหน่วยกู้ชีพเข้าพื้นที่ช่วยเหลือและลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากจุดเกิดเหตุโดยทั้งหมดเน้นการเคลื่อนย้ายทางอากาศยานเป็นหลัก จากการติดตามภารกิจฝึกซ้อมเหตุการณ์เสมือนจริงครั้งนี้ทีมเดี่ยวข่าวเจ็ดสีพบว่าการเข้าถึงจุดเกิดเหตุแต่ละครั้งไม่ง่ายเพราะสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศและเงื่อนไขเวลาล้วนมีผลต่อการปฏิบัติงานทั้งสิ้น
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังโรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์นะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บและอาจจะเสียชีวิตในเหตุการณ์เครื่องบินตกนะคะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยถึงจุดเกิดเหตุก็เร่งปฏิบัติการเข้าไปสำรวจพื้นที่ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือไม่ ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้เจ้าหน้าที่จะต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อเร่งลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่ เพื่อให้แพทย์สนามตรวจเช็คร่างกายหากพบว่ามีอาการสาหัสก็จะนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที โดยลำเลียงผ่านเฮลิคอปเตอร์เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ก่อนที่จะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลต่อไป ปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัยหรือ SAREX สองพันสิบสี่ จัดเป็นครั้งที่ สามสิบสี่ แล้ว ในแต่ละปีนั้นจะสมมติสถานการณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางอากาศในรูปแบบต่างๆ โดยมี หก หน่วยงานคือกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการบินพลเรือนและกรมเจ้าท่าผลัดกันเป็นเจ้าท่า และคาดว่าปีหน้าการฝึกซ้อมจะยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้น ดังนั้นการซ้อมเผชิญหน้าทุกครั้งจึงจำเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ทีมเดี่ยวข่าวเจ็ดสี รายงาน